สนับสนุนโดย BSC คอนซอย นมถั่วเหลืองผสมเนื้อข้าวโพด อร่อยได้นมได้เนื้อ All New Isuzu D-Max พลานุภาพ พลิกโลก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องดีที่เมืองไทยครับ เช้าวันนี้อยู่กับผมทอมทศวรรษทสุวรรณและอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของศิลปะวิทยาการจากศาลสมเด็จอาจารย์
คืออันนี้เนี่ยถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์เราก็จะรู้ว่า กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ
และกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ซึ่งเป็น บุคคลที่ทางด้านยูเนสโกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ครับ
ทั้งสองพระองค์เนี่ย จะมีการทรงเขียนจดหมายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและทัศนะต่างๆกัน เพราะฉะนั้นในนั้นเนี่ยจะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้พระราชวินิจฉัยพระราชวิจารณ์อะไรต่างๆนานา
ครับ
ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆมากมาย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของการที่เขา มีสมุดภาพบอกถึงริ้วขบวนทางบกก็คือสัตลมากแล้วก็ทางน้ำคือชลมากเอาไว้ให้เราได้ศึกษาว่าการจัดริ้วขบวนพระอิสริยยศนั้นเนี่ยเขาดำเนินการกันอย่างไรครับ
ครับรวมถึงเรื่องดีวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมท่องเที่ยว 4 จังหวัดของภาคกลางในโครงการบวรออนทัวร์ครับถ้าพร้อมแล้วพบกันในช่วงเรื่องดีวันวานครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าความเป็นมาเป็นไปจากศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จครับอาจารย์
คืออย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ
และกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะฮะทั้งสองพระองค์เนี่ยนะครับ กรมพระยาดำรงนั้นเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ในขณะเดียวกันกรมพระยานริศรานั้นมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองพระองค์นั้นเนี่ยเป็นผู้ซึ่งมี พระวินิจฉัยต่างๆที่น่าสนใจ
ครับ
ก็เลยมีการส่งจดหมายแลกเปลี่ยนกันนะครับเล่าเรื่องนั้นวิพากษ์เรื่องจากนี้จนกระทั่งมันกลายเป็นวิชาการที่น่าศึกษา
ครับ
นะครับ ทางด้านของวารสารศิลปากรนั้นก็เคยตีพิมพ์เอาไว้แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ละ เราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับตอนนี้ก็ได้มีการจัดนิทรรศการนะครับ
ครับ
ในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2563 ภายใต้หัวข้อศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จ
ครับ
ไปดูได้ที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ นอกจากนั้นเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือสมุดภาพริ้วกระบวนพยุหยาตรา
ครับ
นะคะซึ่งมีชื่อนะคะเพชรพวง นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของสมุดภาพเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
หม่อมเจ้าปิยภักดีนาถซึ่งเป็นพระนัดดาของรัชกาลที่ 4ก็ได้ทำสมุดภาพนี้ไว้
ครับ
กรมพระยาดำรงก็ไปคัดลอกอีกทีหนึ่ง ทำให้เราเห็นว่าเวลาที่ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ไหนเนี่ย
ครับ
ในแง่ของริ้วขบวนซึ่งเป็นริ้วขบวนทางด้านสถลมารคก็คือทางบกเนี่ย จะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ ขบวนหน้าขบวนกลางขบวนหลังจะเป็นอย่างไรม้าแซงจะเป็นอย่างไรช้างแซงจะเป็นอย่างไร
ครับ
ตรงนี้มีให้เห็นหมดเลยนะครับส่วนทางด้านชลมารคนั้นก็จะเป็นเรื่องของเรือ
ครับ
นะว่าเรือพระที่นั่งจะอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆนานา อันนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะเรียนรู้ไปดูได้เลย
ครับ
นะครับอยากจะขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ขบวนพระยาตราทางสถลมารคเนี่ยนะครับมีองค์ประกอบของกระบวน3ตอน
โอ้
กระบวนหน้าถือเป็นกระบวนนำ
ครับ
กระบวนกลางนั้นถือเป็นกระบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ครับ
แล้วกระบวนหลังนั้นเป็นกระบวนทหารตาม
อืม
นะครับนี่ก็คือเป็นการจัดกระบวนนะฮะส่วนทางเรือหรือทางชลมารคก็มีการที่จะกำหนดเอาไว้เหมือนกันว่าจะมีเรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ
ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เนี่ยก็ไปดูได้นะฮะเพราะว่ากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาจัดนิทรรศการพิเศษ
ครับ ครับ
นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย
โอ
ป้ระจำปี 2563 นี้
ครับ
เขาตั้งชื่องานว่าศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จ
ครับ
สถานที่ที่เราจะไปดูได้นั่นคือพระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครต้องเป็นพระนครนะคือที่กรุงเทพนะเพราะว่าเราก็มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอยู่หลายที่หลายแห่ง
ครับ อืม
เขาเปิดให้ชมตั้งแต่วันที่ 19 สิงหา
ครับ
ไปจนถึง 19 พฤศจิกายนนะคะเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาทุกวันเลยนะครับ
อืม
ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์
ครับ
วันจันทร์และวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็ไปกัน
อืม
คือทั้งสองพระองค์เนี่ยพี่เคยอ่านหนังสือสารสมเด็จนะครับ
ครับ
เวลาที่มีกรณีนั้นกรณีนี้ซึ่งเป็นเรื่องถกเถียงกันอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งสองพระองค์จะมีพระวินิจฉัยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเราจะได้เรียนรู้วิทยาการที่ควรจะเรียนรู้ค่ะ
แน่นอนครับอาจารย์ทั้งสองพระองค์เนี่ยยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับหรือว่าจะโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ 022241333 พักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อกับเรื่องดีที่เมืองไทยครับ